กสรอยุธยา NEWS เข้าถึงพึ่งได้ร่วมแก้ไขปัญหาแรงงาน
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับการสรุปข่าวในรอบสัปดาห์ กับช่องกสลอยุธยานิว วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ สสคอยุธยา เสริมสร้างความเข้มแข็ง ภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วน วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชัยวัฒน์ อังคาสาย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกับชมรมบริหารงานบุคคลอยุธยา สาธารณสุขจังหวัด และประกันสังคมจังหวัด ร่วมเสวนา รัฐเอกชน รวมพลสร้างความเชื่อมั่น ฟันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ก้าวฟื้นการผลิตสู่เศรษฐกิจอยุธยา ณ โรงแรมกรุงศรีริเวอร์อยุธยา โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้เกียรติเป็นประธาน และบรรยายพิเศษ มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ของจังหวัด ผู้เข้ารับฟังประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลที่เป็นสมาชิกชมรมบริหารงานบุคคลอยุธยาจำนวน แปดสิบ คน ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ นอกจากเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งของภาคีเครือข่ายแล้ว นายชัยวัฒน์ อังคาสาย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยังได้กล่าวถึงผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่งผลให้นายจ้างใช้มาตรา เจ็ดสิบห้า ปรับลดจำนวนลูกจ้าง ทำให้ส่งผลกระทบกับคุณภาพชีวิตของลูกจ้าง จึงขอให้นายจ้างนำมาตรการบรรเทาการเลิกจ้างมาใช้ควบคู่กับการบริหารจัดการในรูปแบบแรงงานสัมพันธ์ที่ดี สสคอยุธยา นำทีมสามเทวา ขับเคลื่อนความปลอดภัย สร้างการรับรู้ Prevention เชิงปฏิบัติการ สู่แรงงานนอกระบบ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชัยวัฒน์ อังคาสาย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำทีมสามเทวา ร่วมกับศูนย์ความปลอดภัยในการทำงาน ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน ตำบลหนองน้ำใส อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าส่งเสริมการรับรู้ความปลอดภัยในกลุ่มแปรรูปผักตบชวา กลุ่มดังกล่าวเป็นกลุ่มแปรรูปจากผักตบชวาที่สรรสร้างผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย โดยเฉพาะนำมาแปรรูปเป็นผ้าจากเส้นใยผักตบชวา สามารถนำมาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าที่สวยงาม ซึ่ง ในกระบวนการแปรรูปมีการใช้เครื่องจักรมาใช้ จึงได้แนะนำวิธีการทำงานที่ปลอดภัย ตลอดทั้งประสานภาคเอกชน เพื่อเข้าให้ความรู้และนำนวัตกรรมตลอดทั้งสนับสนุนอุปกรณ์ เพื่อเพิ่มผลผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาด สสคอยุธยา จัดโครงการพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการตามแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดอบรม โครงการพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการตามแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมมหาธาตุ ชั้น สี่ อาคาร สี่ ชั้น ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีนายชัยวัฒน์ อังคาไสย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธี เปิดการอบรม และบรรยายในหัวข้อสถานการณ์ด้านแรงงานกับการค้าระหว่างประเทศ การจัดอบรมมีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี และพัฒนาสถานประกอบกิจการให้มีการปรับปรุงสภาพการจ้างและสภาพการทำงานให้สอดคล้องกับกฎหมาย อีกทั้งยังส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการที่มีความพร้อมในการพัฒนาสถานประกอบกิจการด้วยการนำมรท แปดพันหนึ่ง สองห้าหกสาม มาใช้ในการบริหารจัดการแรงงาน เพื่อให้มีการใช้แรงงานที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากลต่อไป โดยมีกำหนดการจัดอบรม สอง วัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน ยี่สิบสาม คน ซึ่งเป็นผู้แทนนายจ้างและลูกจ้างจากสถานประกอบกิจการจำนวน ยี่สิบ แห่ง ผลจากการอบรม มีสถานประกอบกิจการที่พร้อมและแสดงความมุ่งมั่นในการนำหลักการแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี ไปใช้ในการบริหารจัดการด้านแรงงานในสถานประกอบกิจการต่อไป สสคอยุธยา ลุกคืบ เตรียมความพร้อม จัดกิจกรรมขับเคลื่อนนโยบายของขวัญปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รักจากใจ แรงงานไทย สุขใจถ้วนหน้า กสล ฝึกฟรีมีทักษะ ชนะอุบัติภัย สุขใจถ้วนหน้า วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายชัยวัฒน์ อังคาไสย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมทีมปฏิบัติการพิเศษ สามเทวา สสคอยุธยา ได้ร่วมประชุมหารือกำหนดการจัดงานมอบของขวัญปีใหม่ สองพั ห้าหกสี่ กับผู้บริหารบริษัท เอ พี ซี บี ประเทศไทยจำกัด และผู้แทนการนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน ผู้แทนหน่วยฝึกซ้อมดับเพลิงขั้นต้น และหน่วยฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ และหน่วยอบรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ให้ความร่วมมือในการจัดงานดังกล่าว ภายใต้แนวคิดรักจากใจแรงงานไทยสุขใจทั่วหน้า เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ลูกจ้าง นายจ้างจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในรูปแบบกสล.ฝึกฟรีมีทักษะชนะอุบัติภัยใส่ใจแรงงาน ณ ห้องประชุมบริษัท เอ พี ซี บี ประเทศไทยจำกัด ตั้งอยู่นิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน โดยตรวจสภาพความพร้อมและสถานที่จัดกิจกรรม และหารือรูปแบบกิจกรรม ทั้งนี้สถานประกอบกิจการและนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินตอบรับความพร้อมให้ความร่วมมือการจัดงานตามโครงการดังกล่าว ซึ่งกำหนดจะดำเนินการในเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ข้อมูลการรับคำร้องในรอบสัปดาห์ จำนวนคำร้อง สี่ ราย ลูกจ้าง หก คน จำนวนเงินที่ลูกจ้างได้รับ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบแปด บาท แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ปิยาพร พรหมทัต รายงาน สวัสดีค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
กสรอยุธยา NEWS เข้าถึงพึ่งได้ร่วมแก้ไขปัญหาแรงงาน